อันนี้คือ เลิกงานแล้วนะ ก็มายำลูกชิ้น อาจจะมืดๆหน่อย อยู่กับเนี่ยค่ะ เราต้องติดไฟนะทุกคนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นงานวัดนะ เราจะอยู่ใกล้ๆติดวัดเนาะ เป็นงานวัดนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งวันจันทร์ก็จะมีงานวัดนะคะ ขายอยู่หน้าวัดเนาะ อันนี้ยำกินเอง ยำกินเองนะคะทุกคนเนี่ย ยำลูกชิ้น หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ยำกินเอง อันนี้ไม่ใช่ลูกค้าสั่งนะ ถ้าลูกค้าสั่งจะ อ่า อีกต่างหาก อันตอนนี้ลูกค้ายังไม่มา เราก็เลยต้อง ยำกินเองค่ะทุกคนเนี่ย หน้าตาเป็นเยี่ยงนี้เนาะ ใครอยากกินมาได้นะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นล้วนๆใส่ผัก แล้วก็ใส่เครื่องยำ กลางคืนก็ยังขายอยู่นะ หลังเลิกงานก็เราก็จะมาทำ ขายก็อยู่หน้าวัดค่ะทุกคน เนี่ยนะ ยำลูกชิ้น ทักทายกันค่ะ มากินยำลูกชิ้นกันค่ะ เนี่ย ยำเองเมื่อกี้ ยำเองกินเอง มันหนาวอ่ะ หน้าตาก็จะซีดๆหน่อย แวะมาทักทุกคนนะ นี่ค่ะ ยำลูกชิ้น ใครเคยกินบ้างเอ่ย ทานยำลูกชิ้นค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ยำลูกชิ้นใส่วุ้นเส้น ใส่ผักเยอะๆ รสชาติจะเปรี้ยวๆหน่อยนะ ใครยังไม่เคยทานก็ทำกินเองได้นะ วัน วันนี้เราทำกินแค่นี้นะทุกคน ก็กินไม่เยอะ แวะทักทุกคนค่ะ นี่นะ ใครอยากกินบ้าง